ขอเจริญพร ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่านทุกคน ช่วงในดิถีวาระสิ้นปีเก่า จะขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระอาจารย์ พระปรัตตวันอิทธิโชโตหรือว่าพระอาจารย์แจ้วัดน้องประชาสรรค์ ก็ขออวยพร กราบรัตนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า อีกทั้งบุญบารมีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระเสื้อเมืองพระทรงเมือง พระหลักเมือง อีกทั้งบุรพกษัตริย์ขัตติยวงศ์ของประเทศไทยทุกยุคทุกสมัยและในปัจจุบัน จึงรวมเป็นคารวะปัจจัยผลบุญหนุนนำต่างๆ ให้กับพุทธศาสนิกชนญาติโยมทุกท่านทุกคน จงอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจน อย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใคร ทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใดจงสำเร็จทุกสิ่งทุกประการ ร่ำรวยโชคลาภแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดา สมความมุ่งมา่ปรารถนา ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจะเดินทาง ไปทางทิศไทยก็ขอจงอย่าได้มีอุปสรรคและอันตรายต่างๆนานา ขอจงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภระ ชนสารสมบัติพระสถานสมบัติ ทุกสิ่งทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ